สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับ ย่ำเย็นๆค่ำๆมาแล้วครับเมื่อนี้ส พาโชคก็มาอยู่ที่บ้าน เฮียนเจ้เต้นรถเนี่ยแหละครับ พอดีมานี่ก็ เมื่อนี้เพิ่นว่าเพิ่นเอาสารมาให้พอดีว่าสั่นครับเอามาตั้งไว้ซื้อหรอกครับแต่ว่าท่านอัญเชิญครับนี่ก็ได้
พญานาค
เอาตั้งไว้ก่อนเพราะว่าตั้งไว้หม่องอื่นบ่ได้ครับ มันหนัก ก็เลยตั้งไว้หม่องมันแมนรอว่าสั่นเพิ่นว่าเดี๋ยวจังอัญเชิญเอาว่าสั่นเพิ่นว่า นี่แหละครับศาล เพิ่งมาเมื่อนี้เด้เนาะ
มาบางนึงหันเขากับไปพ่อกับมานี่
ครับ ครับมาเมื่อสักพักเนี่ยแหละครับพอดีมาอัปเดตพอดีเลย ก็พอดีพี่น้องถามหาเบอร์โทรเพิ่นนำก็เลยสิมา ขอเบอร์โทรเพิ่นนำนี่ละ สิได้บอกให้ เอฟ ซี ได้ฮู้ว่าเบอร์โทรเพิ่น เบอร์ใดแล้วก็สิมาถามเพิ่นว่า งวดนี้เมื่อใดเพิ่นสิทำพิธี นี่แหละครับเดี๋ยวก็ตามส พาโชคมาครับเดี๋ยวสิคุยกับเจ้เพิ่นเพิ่นก็อยู่นี่พอดีเพิ่นกำลังเฮ็ดงานหนักมื้อนี้
ว่าเป็นยังใช่เอาสภาพนี่แหละใช่เอาจังซี่
ครับ นี่แหละครับเฮียเพิ่นก็กำลังตัดไม้ไผ่นี่ครับ กำลังทำความสะอาดว่าซั่นเพิ่นว่าเอา
ใช่เกี้ยพอ
นี่แหละ ของแท้ครับนี่ของแท้ ของแท้ของแท้ ยามมือแรงบายๆคำๆมันก็เป็นสีแล้วมันเริ่มสีคำแล้วเนาะ
แต่มันค่อยบัวห้อน
ครับ <laughs> นี่ดูเบิ่งดูเพิ่นแก่เพิ่นทำงานอย่างหนักนี่นี่ ครับตัดไม้ไผ่
ตัดไม้ไผ่นี่ล่ะ
ครับตัดไม้ไผ่ซอยสามีเพิ่นนี่ครับ
อันว่าท่านได้อัญเชิญไงดอกล่อพญานาคอยู่สั่งปั้นพญานาคสี่ตระกูลสี่ทิศล่ะ
อ่า โอ้ตามความฝันแมันบ่ครับ
อันเพิ่นไปเข้าความฝันสร้างเพิ่น้
โอ ไปเข้าความฝันสร้างตี
เพิ่นบอกว่าให้สร้างน่ะมาซอยสันแน่เพิ่นไปขอร้อง สร้างฝันว่าได้ปั้นพญานาคน่ะสามคืนติด
โอ
เล่าหันใจกับ้บ่ออกว่าผมทำไม่เป็นเล่าก็ไปบังคับบ่แม่นบังคับดอก
อ่า คล้ายๆว่า
คืนได้ นอนหลับลงกับฝันว่าแต่ได้ปั้นพญานาค
อืม
เพิ่นว่าสี่มุมของศาลสี่ตระกูลพญานาค
โอ
ฉันต้องรอสั่งปั้นแล้วค่อยสิได้อัญเชิญเท่ยเดียว
้ ค่อยสิได้อ่านเส้นเทียเดียวครับ
จ้า จะว่าเพิ่นเอาศาลมาส่งมือนี่ก็เออเอามาตั้งให้เรียบร้อยไว้โลดว่าซั่น
เออ
แนวมันหนักเนาะ
ครับ
ที่แรกว่าสิได้เฮ็ดเลย เฮ็ดบ่ได้เพิ่นไปเข้าฝันสร้างสามมือต้องได้พญานาคก่อนพญานาคต้องเป็นหัวแบบแหวนชนะ
อืม โอ้เฮ็ดแบบแหวนเลยติครับโอ
หน้าเลี้ยวๆจ้า
้
แต่ว่าพญานาคเป็นสีขาว
โอ้เอาเป็นสีขาวเพิ่นเพิ่น
จ้าสีตระกูล
เพิ่นบอกต้องให้เอาสีขาวติ
จ้าสร้างว่าเราปั่นแล้วแล้วเราฝันว่าเราลงสีขาวคุ้มให้เอาสีขาวอย่างเดียว ให้สร้างน่ะมาสอนความฝันให้ฉันฟังสร้างแล้วก็บ่มีเบอร์โทรฉันแม่นบ่
ครับ
ฉันก็บ่มีเบอร์โทรสร้าง
อ่า
เอฟ ซี โอนเงินมาให้ได้แล่นไปหาอันสร้างอยู่กับบ้านที่เป็นเป็นเพื่อนกันนะให้เราโทรให้
โอ้ โอ
พอ้ดีเรากลับมามือนั่นแล้วได้ลงคลิปหนึ่งที่บุญพระโศกมากกับอันเบิงเรารวยหาเก่ามากละ
อืม โอ
นั่นล่ะ
้ครับ เพิ่นมาเมื่อนั้นพอดีติ
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นอันเพิ่นฝันดีบ่ล่ะสร้างเพิ่นว่า
เลขนะ เราฝันว่าอันเราฝันว่าอัน เพิ่นไปเขียนให้คือเก่าหั่นละ
บ่
แต่ว่าเราบ่เห็นชัดคือเทียกรเพิ่นเขียนให้สามศูนย์เจ็ดแม่นบ่
อ่า
เราก็บ่เห็นชัดเราเห็นสองตัวเราก็เลยว่าเจ็ดศูนย์งวดนี้เราก็ว่ามันบ่ชัดคือเก่า
อืม
เบิ่งเบิ่งก็คือเลขสามเบิ่งเบิ่งก็คือเลขแปดหันเป็นเลขเบิ้ลอ่ะสามสามกับแปดแปดเจ๊ว่าซั่น
อ๋อสามสามแปดแปดเนี่ยละจี
เออ จ้า
อันนี้สร้างเนาะสร้างเพิ่น
จ้าสร้างแล้วบอกฉันน่ะ
อืมเราบอกครับ
ปู่ฤาษีไปเขาล่างเล่าจักเว้าภาษาหยังว่าซั่น
โอ
คุ้มให้ปั้นพญานาค
้
บัดนี้แล้วมื้อเช้าเล่าฉันโทรไปเด้แล้วไหว้พระอยู่พ่อฉันไปวัดไปทำบุญมาแล้วฉันสวดมนต์แล้วแล้วฉันก็ลงมานั่ง
ครับ ครับ
ก็เลยมาโทรหาเล่าคือจังไดผู้อยากโทรหาเล่าแม่วันพระแม่
โอ
ลอ้งจับมันก็อยู่ซื้อไปจับโทรศัพท์มากดหาสร้างแนวเมมไว้ตอนเรามาเทียหนึ่งเราเลยเมมเบอร์เราไว้
ครับผม
นี่ค่ะ สร้างครับสันเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้ผมกำลังสวดมนต์อยู่ครับใกล้จะเสร็จแล้วล่ะว่าสันเอาสันว่างสายก่อนว่าสันไม่เป็นไรเจ๊คุยแล้วค่อยสวดต่ออีกบทหนึ่งก็จบว่าสัน
อืม อ่า
ฝันบ่ฝันจังใดผมมีเรื่องคาใจอยู่นะผมฝันอยู่ เดี๋ยวใกล้ๆวันหวยออกผมจะไปหาเจ๊จะไปบอกเจ๊หมดเลยผมอึดอัดยังถ้าผมไม่ได้คุยให้เจ๊ฟังเนี่ยผมจะไม่สั่งว่าสันแล้วว่า
อ่าโอ
สิมาเว้าให้ฟังไกลแล้วยากอยู่
้ โอ้ติด
เราทำงานแล้วสิมาก่อนมือเลขออกจากมือใดแล้วสิโทษนัด
เรา อืมเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าติดหนีเฮาอยู่นี่เตี้ยเราว่า
คันเราบ่ เออ คันบ่ได้เว้านี่แล้วสิบ่อยู่เป็นสุขเราต้องมาเว้าให้ฉันฟัง
อืม เราว่าน่ะเตี้ย
เออต้องมาคุยให้ฉันฟังเพราะว่าเพื่อนไปขอร้องว่าให้มาช่วยเจ้เต้นรถนี่ปั้นพญานาคหน่อยให้เสร็จให้เสร็จทั้งสี่มุมเลยนะว่าสั่น บัดนี้เราก็ฝันฝันฝันเกี้ยวแต่อยู่หมองนี้ว่าไปไสเนี่ยฝันเกี้ยวอยู่หมองเนี่ย
โอ้
ถ้าตะกี้สิแม่นเราเป็นญาติกันเป็นพี่น้องกันกับเรา
ครับครับโอ้มันเป็นไปได้ด้วยเนาะ
มาจองมาซอยกันนั่นสินะ
แมนแมนแมน
เราก็เป็นคนทำมาทำโมเฮ็ดบุญคือสันท่านก็มาเฮ็ดบุญตร้งกันเลยไหม
โอ โอ้
เราก็มาเฮ็ดบุญท่านก็มาเฮ็ดบุญ
นี่คนเคยทำบุญร่วมกันมาเด้จังได้เห็นเนาะ
จ้า นั่นแหละเพิ่นก็ว่า
อืม
สันน่ะ กันมีผู้ใส่สิมาแต่ทั้งพุ่นแหละ
อืม
คนบ่ขาวบ่ดำ
อ่า
สูงพอดีบ่อ้วนสิมาให้โศกเจ้าว่าซั่น
โอ้กำพ่อ
พระเพิ่นดูดวงผู้นี้แหละเป็นพี่กับน้อง
กำพ่อแมนตัวนี้เนาะกำพ่อแมน
เออเป็นพี่น้องกันนาตศาสตร์ตะกี้
โอ
เป็นพี่น้องทำบุญร่วมกันมานะเป็นพี่น้องกัน
้
อันหนุนดวงหนุนกัน
ครับครับ
เอาผู้ใดมากับบ่ฝันยังได้ไปเขาฝันแล้วอันพ่อจื้อได้บ่แล้วเขามาบ้านฉันที่แรกมาเบิ่งสิเฮ็ดฐานศาลน่ะ
อืม
เจ๊บ้านเจ๊มีอะไรอ่ะ ผมขนหัวตั้งหมดเลยเย็นเยือกเลยสันเหมือนมีอะไรน่ะสัน
โอ้ แสดงว่าเราเป็นคนมีเส้นคือกันตัวนี้
เรารู้ เรารู้แล้วว่าเจ๊มีอะไรแน่ๆเลยมีอะไรก็ทำไปก่อนศาลน่ะว่าสันดอก
เออ อ่า
เดี๋ยวก็รู้ว่ามีอะไรสัน ฉันก็บอกแล้วสร้างเจ้ามาเฮ็ดฐานน่ะเพิ่นสิไปเข้าฝันเจ้าเพิ่นสิให้โชคเจ้าดีเจ้าเฮ็ดงามก็ไปเข้าอีหลีเจ็ดศูนย์นั่นดิให้แล้ว
อืม โอ้ยเนาะ
คนก็ถือวัดประเทศนี่ก็ได้ศาลนั่นดินั่นน่ะ
แมน อืม
นั่นดิได้ศาลเขาเงินเขาเหมือดนี่ฉันบ่ได้ใส่จักบาทนี่น่ะเงินเขาโอนมาให้เออ
เงินเอฟซีทั้งนั้นนี่นั่นจีโอ้แน่นอน
ยังพญานาคกันหมู่บ้าน เอฟ ซี ก็โอนมาให้ผู้หนึ่งพันหนึ่งผู้หนึ่งห้าร้อยผู้หนึ่งสามร้อย
เออ
ปั่นพญานาคซอยแล้วซั่น
<laughs> ครับ
มันนี่สิแล้วอยู่ดอกท่านได้หูราคาว่ามันแพงบ่พญานาคสี่ตระกูลสี่มุมน่ะ
อืม ครับครับ
ก็สิมีหมื่นมีหมื่นขึ้นสองหมื่นผลละติ
ครับบ่โดนกันแล้วบ่โดนกันแล้ว
อืม แต่ว่าฉันก็เลยบอกว่างวดนี้น่ะ
อืม
คันบ่เขาบ่ได้ที่พญานาคคันขายรถบ่ได้ซะเนาะ
<laughs> บัดนี้เมื่อใดบัดนี้ของเฮานี่สิ
บ่ทำพิธีเพราะว่าวันที่หาฉันขอไอ้ไข่แล้ว
ขอเพิ่น โอ
วันพระนี่พระสิบสี่คำนี่ฉันบ่ขอฉันขอแต่วันพระที่หาแล้ว
้ โอ้ขอมาแล้วทีเดียวนี่
ขอแล้วได้สี่หนึ่งเจ็ดไอ้ไข่ให้น่ะ
โอ้สี่หนึ่งเจ็ดดิ
จ้าบัดนี้มันไป้ตรงกับงวดก่อนจำได้บ่ฉันฝันว่าลูกตายนะลูกชายเกิดวันที่สิบเจ็ดธันวาน่ะฝันว่าลูกตายมันมาตรงเลขกับที่ฝันว่าลูกตายบัดไอ้ไข่ให้สี่หนึ่งเจ็ดแล้วบ่ขออีก
โอ อืม โอ้
ขอเท่านี้
โอ้ยคันคันได้แล้วก็บ่ได้ขอแล้วเนาะ
บ่ขอ แต่ว่ารอแต่ว่าความฝันใกล้เลขออกนี่เพิ่นสิไปเข้าฝันสร้าง
เออสิฝันจังไหนติอืม
เออมาเว้ากับฉันสิตรงกันบ่คันฉันก็เลขตัวเก่าคันว่าฝันก็สิเพิ่นให้แล้ว
ขันบ่ขันก็คือตัวนี้เนาะสี่หนึ่งเจ็ด
สามสามกับแปดแปดอ่ากับสามสามกับแปดแปดนั่นละ
อืมสี่หนึ่งเจ็ดสามสามแปดแปดนี่เนาะ
อ่า เท่านั้นละเออคันบ่ฝันบ่หยังก็คือเลขตัวนี้ละ
โอ
ถ้าเบิ่งใกล้ๆมือสักก่อนเออ
้
ใกล้มือสักก่อน้
โอ
นะขอ
สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ
จ้าของฉันนะครับ
ห้วยสี่หนึ่งเจ็ดมันก็เป็นมันแปลได้ใกล้หลายอย่างอยู่นี่เนาะขันเพชรอันเฮามาถอดรหัสออกเนาะ
ลอตเตอรี่ละเลขไทยละจังเบิ่ง เลขไทย แต่ว่าอาจารย์ม่วนก็ให้ตรงที่ให้ให้เจ็ดหนึ่งสี่ให้เจ็ดสี่หนึ่งเนี่ยตรงเลขท่านไหม
อืม โอ้เอ้า
ตรงเลขไอ้ไข่นะ
แต่ว่าเลขสี่หนึ่งก็เป็นเลขดังอีกนี่เนาะ
ฉันถ่ายรูปไว้ในวิดีโออยู่ฉันขอไอ้ไข่เอาไว้พวกเจ้าละแต่ว่าฉันทำงานอยู่มือนี่ค่อยเอามือมือใกล้เลขออกค่อยเบิ่งถ้าบ่เปลี่ยน
อืม เออเออ โอ้ก็ว่าเป็นหยังได้ยินแต่ปากจากปากเจ้นี่ก็โอเคแล้ว
เออ นั่นละขอแล้ว ขอแล้ว
อืม
ขอยังคักแล้ว
สี่หนึ่งเจ็ด
เออได้สี่หนึ่งเจ็ดขอแล้ว
ครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมชัดเจนแล้วเจ้เพิ่นบอกแล้ว
นั่นแหละ
คือเพิ่นขอขอแล้วว่าสั่นงวดนี้เพิ่นสิบ่ขออีกว่าสั่นคือสี่หนึ่งเจ็ดครับ
จ้า จ้ากับสามสามแปดแปดละเลขสร้างฟัน
กับสามสามแปดแปดของสร้างเนาะ
จ้า
สามสามแปดแปดก็คือชัดเจนแล้ว
ใกล้มือ ใกล้มือเลขออกขันที่เพี้ยนกับที่เพี้ยนมือนั่นแหละให้เสี่ยง
อืมขันใกล้มือใกล้มือเลขออกขันเจ้เล่าฝันกะสิ กับล่อล่อจากความฝันความฝันของสร้างน้ำเนาะ
สร้าง เราฝันอยู่แล้วท่านได้มาแก่แล้วว่าใกล้มือ้
โอ เราฝันแล้วบัดใด
ว่าเลขเปลี่ยนบ่เปลี่ยนน่ะเออแล้วว่าท่านบอกเรายากอยู่
อืม เออถ้าใกล้มือพุ่นละเนาะอืมอืม
เออแล้วสิเขามาจ้าถ้าบอกเท่เดียวใกล้มือเลยคือฟันท่งมือนั่นแหละ
ครับ เออ
มือใกล้ๆนั่นแหละ
บาดนี้ก็สิให้เจ้บอกเบอร์โทรน้ำดิบาดนี้สิได้บอกอีกบาดนี้
สพระโศกจำว่าได้ที่
จำว่าได้เพราะว่าได้บ่ได้เขียนแต่ว่าจำอยู่
อ่าศูนย์แปดสามจดนะจ้าสามศูนย์หก สองห้าสามหนึ่งคันคัน add ไลน์กับพิมพ์พรประวีมันก็สิขึ้นโลดไล่นะ
อืม เอา
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
สองห้าสามหนึ่งพรประวี
สองห้าสามหนึ่งพรประวีมันก็สิขึ้นเนาะครับ
พ่อพานล่อเรือปอปลาวอแหวนสระอีล่อเรือกะลั่น
พรประวีตอนนี้ผมสิจำได้แล้วผมสิเอาไปเขียนไว้ก่อนก่อนสิปล่อยคลิป
เออนั่นแหละนั่นแหละ จ้าจ้า
<laughs> พอสุเทียผมบ่เขียนไว้นะคิดว่ามาดูแล้วบ่เขียนไว้นะก็หมาย
จ้า จ้า
มาอยู่แล้วมาเป็นประจำเนาะ
เงินมันเหมิดเพราะว่าถมทีทั้งเฮ็ดฐานศาลทั้งสื่อสารแต่ศาลนั่นก็สามหมื่น
ครับ
บวกเครื่องบริวารสามหมื่นกว่าแล้วก็มาถมหินมาเฮ็ดฐานนั่นมันก็เบิดเกือบห้าหมื่นแล้ว
ครับ
รอเงินอีกงวดนี้ก่อน ห้าโศกกันบ่
ครับให้มัน
รถก็ขายบ่ได้สองเดือนแล้วเห็นบ่
แปลกเนาะมันมันเป็นนั่นเนาะ มันเป็นช่วงมันเป็นช่วง
รถ รถก็ขายบ่ได้
อืม
จอดอยู่หั่นละดองอยู่หั่นละ
พอดีได้ช่วงแนวหนึ่งบนช่วงแนวหนึ่งบ่มาเนาะ
จ้าจ้าไก่บ่เป็นหยังดอกมีเขาวอยู่เล่ากินอยู่
ครับว่าเป็นหยัง ครับ
อันเฮ็ดหน้าอยู่เขาบ่อึดกินดอก
ครับครับ ไข่ไข่กับไข่แนวหนึ่งคือเขาบ่กินกินคือว่าแล้วเนาะ
จ้า อยู่แบบลูกทุ่งนี่ล่ะบ่มีกะสีเขาไปกิน
ครับ
หาปูหาปลากินน้ำมื้อนี่ล่ะจ้า
เอา งวดนี้ก็ขอให้เฮงๆรวยๆตัวเฮาก็ได้เนาะ
จ้า
เอฟซีเฮาทุกคนก็ได้
แล้วก็ จะให้ขอบคุณ เอฟ ซี นะ
ครับ
ขอบคุณด้วยค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะขอบคุณทั่วประเทศ
เจ๊ย้ำให้เพิ่นอีกนะครับย้ำตัวเลขเพิ่นอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะอ่าศูนย์แปดสามสามศูนย์หกสองห้าสามหนึ่งจ้ะ
ครับแล้วก็ตัวเลขตัวเลขก็สี่หนึ่งเจ็ดเนาะ
จ้ะพร พรประวี อ่าสี่หนึ่งเจ็ดที่ขอไอ้ไข่น่ะ
สี่หนึ่งเจ็ดอันนี้เลขใครเราบ่ขออีกแล้วครับคือสี่หนึ่งเจ็ดเนี่ยคือคือคือเท่านี้ครับ
อัน จ้ะมาขออีกแล้ว
แล้วก็รอจากสร้างว่าสันแต่สร้างเพิ่นก็ใหายมามั่งแล้วล่ะครับคือแปดแปดสามสาม
หายมามั่งแล้ว ล่อล่อ
เนาะแปดแปดสามสามนี่เนาะ
จ้าเราเห็นบ่ชัด สิเป็นสามกับบ่แม่นสิเป็นแปดกับบ่แม่นหันเป็นเลขเบิ้ล
อืม อ๋อ
แล้วก็เลยว่าแปดแปดสามสาม
เออมันบ่ชัดเจนว่าสันเนาะเอา
อืมมันบ่ชัด มันล่างๆระวัง
ครับก็นี่แหละครับท่านผู้ชมกับเจ้เราก็ให้ แนวทางสิละครับผิดถูกก็อย่าว่ากันเพราะว่าบ่มีผู้ใดหูเจ้เราก็ เสียงจากไอ้ขอถูกเสียงไทยไอ้ไข่มาสี่หนึ่งเจ็ดครับสี่หนึ่งเจ็ดแล้วก็เข้าไปซับเอาครับพี่น้อง สิแยกเป็นสองตัวสามตัวครับ
หัวหยองเบิด
<laughs> นี่แหละเจ้เราก็เฮ็ดงานหนักครับมือนี้ก็ได้
เฮ็ดงานอยู่บ้านเนี่ยเฮ็ดหน้าปังเฮ็ดสวนปาล์ม
ครับ
ไปตัดปาล์มก็โยกเอาเองเฮ็ดเองเบิดล่ะกับผัวน่ะ
โอ้เจ้เราแข็งแรง
ขึ้นเองผู้เดียวผัวเป็นผู้ตัดโยนขึ้นรถโยนขึ้นรถขับไปขายเอาเองพร้อม
ดูครับ ครับครับ ครับ
ยาก นี่ไง
ขอบคุณหลายๆครับเจ้สำหรับมือนี้ก็ได้
จ้า
นี่แหละครับท่านผู้ชมคือเสียงของเจ้เต้นรถครับเพิ่นก็ย้ำมาอีกครับว่าคุณแม่เพิ่นฝันได้ หนึ่งแปดหนึ่งครับอย่าลืมนะครับหนึ่งแปดหนึ่งถ้าพี่น้องถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝาก ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่ได้พลาดจากรายการดีๆของทางช่อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ